สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะพี่แป้งชมได้เล่น map นะคะ Poppy Playtime ไปแล้วลงคลิปไปตอนสี่โมง มีใครดูแล้วบ้างคอมเมนต์บอกพี่แป้งหน่อย และคลิปของฟรีวันนี้นะคะ จะเป็นทรงผมผู้หญิงสีบลอนด์นะคะที่มีไฮไลท์สีชมพูฟ้าแบบนี้ บอกเลยว่าน่ารักมากๆเขาแจกทั้งหมด สามพัน ชิ้นค่ะ ใครอยากได้มาดูเลย เข้า map ตามพี่แป้งมาเลยค่ะ พี่แป้งจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เหมือนเดิม เราไปดูกันว่าทำยังไงบ้าง และน้องๆนะคะน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตากับ map map นี้กันอยู่แล้วนะคะ เพราะมันคือ map Don't Move เอ เอฟ เค นั่นเอง คือ map ที่เราจะต้องยืนเฉยๆ เอ เอฟ เค เพื่อทำการเอา point นั่นเองนะคะน้องๆเราจะเห็นว่ามันจะมีเวลาด้านบนคือครึ่งชั่วโมงใช่ไหมหากไม่มีใครขยับเลยนะคะน้องๆแล้วครบเวลาครึ่งชั่วโมงเนี่ยน้องๆจะได้โบนัส point ไปเลยนะคะ สองหมื่น point แต่เรายืนเฉยๆเราก็ได้เช่นกัน และของฟรีของเรานะคะน้องๆยังมีหลายชิ้นนะที่ยังเหลืออยู่ใน map map นี้นะคะไม่ว่าจะเป็นหน้าตาเป็นหมวกเป็นกระเป๋านะคะ และทรงผมอันนี้นะคะน้องๆจะต้องมี point ทั้งหมด สามล้าน point ซึ่งบอกเลยว่ามันเยอะมาก ใครที่มี point เก่าๆเหลือเยอะๆอยู่เนี่ยสามารถมารับของฟรีชิ้นนี้ได้ค่ะ แต่ใครนะคะที่ยังไม่เคยเล่นเลยลองมายืนก่อนนะคะ ยังมีชิ้นต่อๆไปที่จะมาอีกนะคะเขา spoil บอกไว้ว่าจะเป็นทรงผมสีชมพูเหมือนกันนะคะ ใครที่อยากได้ก็มายืนนะคะน้องๆไม่งั้นไม่ทันนะรีบมาตั้งแต่ตอนนี้เลยเขาแจกเพียงแค่ สามพัน ชิ้นเท่านั้น ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ แต่อย่าลืมไปดูคลิปที่แป้งเล่นเกมด้วยนะ กดไลค์เป็นกำลังใจให้แป้งเยอะๆเด้อ